โอเค เรามาดูวิธีการยำแหนมคลุกโบราณนะครับ สูตรของพี่นุ้ยนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ใส่แหนมกับหนังหมูไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย เครื่องปรุงนะ พริกยำนะครับ แล้วก็ขยับขยำให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตามด้วย แหนมที่เราทอดเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือที่จะพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกท่านทานนะครับ เราก็เริ่มขยี้ขยี้นะครับ มีนิดนึงเพื่อความอร่อย แล้วก็ตามด้วยผักนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ อันนี้ก็ระหว่างที่เรายำแหนมเราฟังเพลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ชิมนิดนึงนะครับสำหรับการยำคลุกแหนมโบราณแซ่บเวอร์ประชัยนะครับ ใครสนใจติดต่อได้วันนี้ที่สนามฟุตบอลนะครับ แล้วก็ใส่วางที่ถาดนะครับ ใส่กล่องพร้อมที่บริการความอร่อยนะครับ ตอนนี้ความอร่อยเริ่มมาแล้วครับ รอนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือขั้นตอนในการยำแหนมนะครับ ถ้าทุกท่าน ต้องการความอร่อย ไปชิมได้ที่สนามกีฬากลาง นะครับ อันนี้ความพร้อมในการยำแหนมนะครับ ยำแหนมคลุกโบราณแซ่บเวอร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ โรยด้วยพริกเผาผักสดนะครับ อันนี้ก็ พร้อม ชิมอร่อยแซ่บเวอร์ยำแหนมคลุกโบราณ
เสร็จแล้วค่ะ